อย่างนั้นแหละเพื่อน ฮิตโตะ 1,600,000 มึงตาย ตาย <laughs> ไปตายซะ นี่เราเรียบร้อยครับผม ผ่านจนได้นะทีมฟรีล้วนนะครับ 100% โอเคนะครับก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของดราก้อนบอล Z DOKKANBATTLE อีกรอบหนึ่งนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นด่าน EZA ของ ตัวใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟของ Global เรานั่นเองนะครับเป็นตัวละครของโกคูบูไคโอเคนนะครับ เดี๋ยวมาอ๋อในอีเวนต์ นะครับนี่เป็นตัวนี้ครับผมก็ มีประมาณ4ตัวได้ผมปลดไป3ทางนะคือแบบรอมานานมากกว่ามันจะได้ EZA นะครับก็มาถึงวันนี้แล้ววันที่เซิร์ฟของเราได้ EZA ของโกคูบูไคโอเคนนะครับก็ นะผมเล่นถึงด่านที่30แล้วแหละแต่ว่าผมจะมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งว่ามัน ผ่านยังไงนะครับ แบบว่าผมจะใช้ทีมฟรีในการลงเล่นนะครับให้มันผ่านนะดูซิว่ามันจะผ่านได้หรือเปล่านะสำหรับสายฟรีได้แบบว่าใครไม่มีตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะโอเคนะก็เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปรีวิวแยกไอตัวละครของโกคูบูไคโอเคนอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าคลิปนี้จะมาเล่นให้แบบว่าดูก่อนว่ามันผ่านด่านได้หรือเปล่าสำหรับตัวละครสายฟรีนะ ในการลงเล่นนะครับแล้วก็มีด่านของ EZA ทั้งด้วยนะครับเป็น Extreme Z Area นะอันนี้ก็เป็นตัว EZA ตัวฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับที่มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะไม่ใช่ว่ากากๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาเหมือนเดิมผมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งแต่ว่า คลิปนี้จะมาเล่นด่านของโกคูบูก่อนนะครับไคโอเคนร่างนี้ ด้วยทีมฟรีนั่นเองนะครับก็จะเป็นทีมของ จักรวาลที่6นะครับล้วนเลยนะนี่อัพมาดาวลุงเก็บเต็มทุกตัวแต่ว่าขาดแค่ตัวเนี้ย นะโบตามาเกตตะเนี่ยที่มันเป็นสายแท้งนะเราได้เป็นตัวตู้นะครับแต่ว่า เป็นตัว SR จากตู้นะผมว่าทุกคนน่าจะมีกันผมว่าสายฟรีน่าจะมีอ่ะ คือสายฟรีในนิยามของผมก็คือ ไม่เสียเงิน กับการเล่นเกมอ่ะ นะครับก็เลยแบบ นะ ก็เลยขอเอามาลงเล่นหน่อยละกันเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัว SR ธรรมดานะไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็เป็นตัวแท้งนะครับ defense ประมาณ 10% แล้วก็มีโอกาสสูง 50% ที่จะ Reduce Damage นะครับ 50% นะอันนี้ก็ โอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมตัดไปตอนเล่นดีกว่าว่ามันจะรอดหรือเปล่าสำหรับทีมนี้นะก็เป็นด่านของโกคูบูไคโอเคนเลเวล30นะครับก็เป็นผู้นำของ วาดอสนะครับเป็นจักรวาลที่6นะครับคีบวก2นะถ้าคีบวก3จะดีกว่านี้มากเลยแต่ว่าผมว่าจักรวาลที่6มันคีบิงด้วยกันแบบว่าง่ายอยู่แล้วอ่ะ พวกคีเลยไม่จำเป็นเท่าไหร่นะก็เลยบวกแค่2ก็ยังพอไหว แต่คือที่ไม่ไหวคือ HP NK Defense เนี่ยมันแค่ 66% เนี่ยถ้าเป็น 70% ยังพอได้ ไม่รู้สิ 66% ก็ได้แหละแต่ว่ามันก็น้อยเกินไป นะครับโอเคนะไป ก็นะครับสำหรับ ตัวละครที่จะเป็นโบนัสของด่านนี้นะก็คงเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก ทีมของจักรวาลที่6นะครับ category ของ Universe 6 นะครับเป็นตัวละครจากจักรวาลที่6นะครับก็คือพวกฮิตโตะอะไรเงี้ย นะก็ฮิตโตะนี่คือจะเป็นตัว damage หลักของเราเลยนะครับก็ต้อง นะ ต้อง <laughs> คือต้องมีอย่างน้อยก็ต้องปลดทางมาแบบเยอะๆเลยก็ดีนะ 100% ได้ยิ่งดีเลยนะครับ มาก็ใช้เป็นตัวเพื่อน 90% แล้วกันนะเพราะว่า 100% ไม่น่ามีนะครับโอเค นะผมก็ใช้ทีมนี้ที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับก็ทีมนี้นะผมตัวแท้งตัวหลักก็คือ ชาวนาเมก2ตัวนี้นะครับของจักรวาลที่6นะแล้วก็โบตะมาเกตะนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยหลบอย่างเดียว พึ่งการหลบอย่างเดียวก็คือฮิตตัวนี้ก็สามารถหลบได้แต่ว่าโอกาสแค่ 30% เท่านั้นนะครับถือว่าน้อยนะแต่ก็มีโอกาสหลบยังดีที่มีโอกาสหลบ แต่ถามว่ามันน่าลุ้นไหมมันก็ไม่น่าลุ้นนะแค่ 30% นะครับ แต่ว่าดอนนี่คือ โอกาส 50% นะครับในการหลบนะใช่ไหมใช่นะครับแต่ ถ้าเอาลูกอมมาจะหลบได้ดีกว่าแต่ว่าลูกอมมันไม่ได้อะไรมากอ่ะมันบางถ้ามันโดนตีปุ๊บมันเจ็บเลยนะครับ แต่มันก็คงไม่ได้เสียหายมากผมว่า มาลองดู จะไปได้รอดหรือเปล่าโอ้โหเปิดมา rotation ไม่ <laughs> rotation ไม่สวยงามเลยอย่างนี้ งั้นผมจะเล่นแบบพึ่งหลบแล้วกันนะ หวังหลบเอานะครับว่ามันจะหลบได้หรือเปล่าอะลองดูวะ หลบตอนไม่ตายได้ยิ่งดีเลยจะแบบว่า no damage ได้แบบ ลด damage ไปได้ระยะหนึ่งเลย แต่ดูแล้วคงไม่วะ หลบไหมวาดอส วาดอสหลบหลบ สวยงามอย่างนั้นแหละเพื่อน เยี่ยมไปเลย 640,000 นะฮิตโตะ ตอนนี้สีเหลืองตีไม่น่าเข้าอ่ะคิริคอนโอเคสวย มันเตะ 40,000 โอ้โหเตะดอก 47,000 ไอ้บ้าเอ้ย มันเตะแรง เตะแรงมาก ฮิตไม่หลบเลยนะเมื่อกี้โอกาสน้อยจัดนะครับ ไม่เป็นไรเลือดเราเหลือน้อยแล้วเนี่ยแป๊บเดียวโอ้โหเลือดนิดเดียว ผม ไม่รู้เสียนี้ แบบนี้ก็ได้อะ ยังไม่อยากเสี่ยงให้มันไปรับตีนนะไอโบตะมาเก็ตตะเนี่ยเพราะว่ามีโอกาส มันเป็นโอกาสไงโอกาส 50% ในการ reduce damage นะครับถ้าไม่ติดโอกาสก็จะโดนตบแรงมากแต่ว่าเห็นไหมชาวนาเมกนี่เราคือแบบแท้งได้สบายๆนะครับเป็นตัว damage เอ้ยเป็นตัวแท้งหลักของเราเลย แต่ว่า damage ก็พอได้นะแต่ว่าแท้งเนี่ยหนาจัดเลยในทีมเนี่ย โอ้โหไม้ตายโดนอีกแล้ว35,000โคตรแรงเลย ไปฮิโตะ 1,300,000 ขอติดเบิ้ลหน่อยยิ่งดีเลย จะต้องการการตีติดเบิ้ลอย่างมากมายนะครับ ไม่เบิ้ลโอ้เตะดอก 15,000 15,000 โคตร <laughs> โคตรแรง นะ ดูทรงแล้วมันต้องพึ่งดวงด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเล่นธรรมดาจะผ่านได้ผมว่า นะแม่งเอ้ย โอ้โห ต้องให้วารอสหลบอย่างเดียวอ่ะอย่างเงี้ย มันจะมีปฏิหารหรือเปล่ามันจะหลบบ่อยขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่คงไม่หรอกมั้ง แต่ไม่ลองไม่รู้นะครับเราต้องมาลองดูกันเผื่อมันหลบแบบชุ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 บหลบหมดเลยอะไรเงี้ย โอ้โหหลบหมดเลยหลบหมดเลยก็บ้าแล้วโดนเตะตาย โอเค ไม่เป็นไรลองใหม่ได้นะครับ rotation เราตอนเปิดมาไม่ได้ ผมมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ดีเท่าไหร่อ่ะ โอเคมา ไม่ผ่านไม่เลิกอ่ะผมบอกเลยเล่นแม่งหลายรอบแล้วเนี่ยผมตัดคลิปมาแบบยาวมากนะ <laughs> คือผมเล่นหลายรอบจริงๆจนแบบ จนเบื่อแล้วอ่ะไม่ผ่านสักที คือมันผ่านได้แต่ว่า ดวงผมไม่พอดวงผมไม่มีนะดวงในการตีติดเบิ้ล critical อะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องพึ่งดวงด้วยถึงจะชนะนะครับแต่นี่ผมไม่มีดวงเลยไงแม่งเอ้ย โคตรแย่ ไม่เป็นไร เปิดมา rotation อย่างนี้ถือว่าโอเคอยู่นะมีตัวแท้งให้เราอยู่ ก็คือโบตะมาเกตตะนะครับ แต่ว่าต้องติด passive นะถึงจะแท้งได้ มา ได้อยู่ turn นี้ได้อยู่นะครับ turn แรก rotation โอเคอยู่ โอเคนะครับ 33,000 แทงได้สบาย เยี่ยม คือโบตะมาเก็ตตะผมไม่รู้มันติด bug หรือเปล่านะเพราะว่า มันต้องโดนโจมตีก่อนอ่ะมันถึงจะโดนโจมตีติด passive reduce damage 50% นะครับ คือตอนเห็นไหมเมื่อกี้มันโจมตีครั้งแรกใช่ไหม มันตีใส่เรา 33,000 พอมันตีรอบที่2มันตีใส่เราแค่หลัก10เองอ่ะ มันเป็นมาหลายรอบมากแล้วผมรู้สึกมันจะเป็น bug หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคแหละมันช่วยเราได้เยอะมาก <laughs> bug ไอ้ bug ไม่รู้ว่าถือว่าโอเคแหละนะ ช่วยให้ผ่านได้ ระดับหนึ่งเลย โอเคเปิดมาอย่างนี้ถือว่าดีมาก มีทั้งตัว tank ตัว damage นะครับ turn นี้เยี่ยม แล้วเก็บลูกแก้วสีฟ้ามาจะได้ฮิวกันมา โอเค เรามี support ด้วยนะครับบอกเลยว่าฮิโตะตีแรงแน่นอน ไปนาเมก ตีไปอีก 600,000 เบิ้ล ท่าเล็ก นั่นมันไม่เบิ้ลไม่ตายวะเบิ้ลไม่ตายจะดีมากเลย จะได้ buff ให้ฮิโตะด้วยอีก 20% นะครับ 2,100,000 อู้ย damage แม่งเยอะมาก critical โหสุดยอด เอาว่า turn นี้มีลุ้นว่ะ ตานี้มีลุ้นว่าจะชนะเหมือนกัน โอเค โบตะมาเกตะไปอยู่ช่องแรกเลย เผื่อติด passive จะได้แบบสบายๆหน่อย โอเคแบบนี้ ส่วนฮิโตะก็ หวังหลบเอาแล้วกันนะ คือถ้ามันไม่หลบมันโดนโจมตีประมาณ 60,000 ได้ 50,000 เลยอะ แรงมาก แต่ว่าคงไม่ตายหรอกเพราะว่า โบตะมาเกตะเราค้ำไว้ให้หมดแล้วนะ เลือดไม่ลดเลยนะครับ ถือว่าสวยงาม เอาวัน turn นี้ ตานี้มีลุ้นชนะว่ะ เอาว่ะ มีลุ้นนะเนี่ย ทำเล่นไปนะ 520,000 โอเค ไม่หลบ 59,000 อุ้ยตีโคตรแรงเลย เอาว่า turn นี้ไม่ลุ้นผมพูดเลย มึงตายแน่โกคู หมั่นไส้แม่งมาหลายรอบแล้วไม่ผ่านสักทีรอบนี้มึงต้องตายแน่ๆผมพูดเลย มันคงไม่รอดใช่ไหม มันคงไม่รอดใช่ไหม ฮิตโตะเรา damage หลักนะครับแรงมาก ไม่น่ารอดอะผมว่าต้องตายดิ ตีไม่เข้าเลยแม่งเลยแย่แล้ว เอาแล้วไง ฮิตโตะต้องเบิ้ล ไม่เบิ้ลก็ critical น่ะสักอย่างหนึ่งอะจริง เบิ้ล ไม่เบิ้ลไม่เฮ้ย คาเบะต้อง critical นะ critical หรือเบิ้ลก็ได้สักอย่างหนึ่ง <laughs> ชึบ critical เบิ้ลไม่เบิ้ล เลือดไม่นิดเดียวโหย โอเค แบบนี้เหรอ เอาไงดีอะ <laughs> damage หลักตอนนี้มีแค่เคลเพราะว่าเคลมันตีเข้านะครับมันเป็นสีม่วงแต่ว่า ถ้าเคลตีไม่ตายเราตายเองไง ไม่รู้นะผมวัดเลยแล้วกัน เพราะว่าเคลอ่ะ มันตีเข้าอยู่แต่ว่าเลือดแค่นี้ผมมันก็ลุ้นว่ามันจะตีไม่ตายแต่ว่า ถ้า critical เนี่ยมันตายแน่ๆผมเอา critical ให้เธอแค่9เองอ่ะ หรือไม่ก็เบิ้ลก็ได้ติดเบิ้ลก็ได้ถ้าติดเบิ้ลนะฆ่าได้แน่ๆมา วัดดวงมาเลยเพื่อน ให้มันลุ้นร้อนลุ้นหนาวไปเลยจัดมา ขอ damage หนักๆเคล 380,000 เอาวะ critical critical โอ้โห แม่งเอ้ยนิดเดียว โอ้ต่อมาเกตาฆ่าไม่ตายด้วยผมพูดเลย ดูเลือดมันดี โอ้โหไอ ดูเลือดแม่งเลือดแม่งนิดเดียวไอ แม่งจะชนะอยู่แล้วไอ้ห่า โอ้ผมเล่นแม่งหลายรอบมากดวงไม่ถึงจริงๆว่ะพูดเลย โคตรหลายรอบไม่ผ่านสักที ไอ้ห่าลากแม่ง เดือดแล้วกู มา หมั่นไส้แม่งจริงเลยเนี่ย คาเบไปอยู่หน้าแล้วกันนะ ให้นาเมกไปแทงช่อง2ครับเพราะว่า มันโจมตีมากกว่า แบบนี้ โอเค 12,000ได้อยู่ คาเบะตีไป 590,000มันก็ damage พอโอเคแหละแต่ว่าต้อง critical ไง ไม่ critical ไม่เบิร์นด้วยแม่งเอ้ย โอเค เบิร์นไหมไม่เบิร์นเหมือนกัน ลดไปหลอดหนึ่งได้ถือว่าเยี่ยมอยู่ goku ไม่มันไม่แม้ตายใส่มา ไม่งั้นจะดีมากเลยเพราะว่าถ้ามันไม่ตายใส่ไอ้พวกดาเมจอ่ะมันจะ damage จะลดไปเบากว่านี้เยอะนะครับ แบบนี้ไม่รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รู้สึกไม่ดีจริงๆแบบนี้แล้วกันนะ ต้องหวังให้ฮิตเหลืองเราหลบอ่ะ ซึ่งมันหลบมันยิ่งหลบนั่นอยู่ยิ่งหลบยากอยู่นะ แม่ง ไม่เป็นไรวัดไปเลยนะครับต้องวัดไปเลยอย่าไปกลัว ตายก็คือตายนะรอบนี้ โอเค 1,200,000ไปลุย ตีมัน ตูม เบิ้ล เยี่ยมอย่างนั้นแหละเพื่อนต้องการอย่างนั้นแหละ เราต้องการเบิ้ลบ่อยๆ ถึงจะดี เบิ้ลเยอะๆยิ่งดีนะครับ critical ด้วยโอเคสวยงามมากโคตรสวยบอกเลย แต่มันจะมาพังตรงเฮดเหลืองหรือเปล่าไม่รู้ มึงต้องหลบให้ได้เพื่อนจริง โอ้ย เสียวเสียวมากโคตรเสียวเลย หลบ หลบให้ได้นะเว้ยหลบ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละที่ต้องการนะพูดเลย โอเค ตอนนี้มี support อยู่2ตัวเลยนะครับ นาเมกถ้าไอ้นาเมกโจมตีก็บวก buff ให้กับคาเบะ 20% ก็จะดีมากๆ โอเค แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าผมจะตายได้เหมือนกันแต่ว่าคงไม่ตายหรอกมั้งเธอเนี้ยไม่น่าตาย มันตีเราไม่เข้าแล้วใช่ไหม ใช่ไม่น่าตายหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ คาเบะ critical ให้หน่อย ชึบ โอเค1 ล้าน damage สวยงาม ชึบ 48,000 ไม่เป็นไรได้อยู่ มา ตายต้องชนะนะ ถ้าไม่ชนะอยากเลิกเล่นแล้วนะ ไม่เอานะ ผมเล่นนะแม่งจะเป็น10กว่าแมตช์แล้วเนี่ย โอ้โห ไปตีช่องแรกโคตรเยอะเลย โอ้โห แม่งเอ้ย ศัตรูมันตีดักช่องแรกอ่ะ ให้ตายเถอะ แย่แล้ว คือทางเดียวก็คือโบตะมาเกตะต้องติด passive ถ้าไม่ติดอ่ะ ผมตายแน่ๆ หรือไม่ก็ให้ฮิโตะไปแท้งเลย แบบว่าวัดดวงไปเลยนะครับ มันจะคุ้มเหรอ ก็ไม่คุ้มใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ว่ะ คือศัตรูมันไม่ตายช่องแรกไปแล้วอ่ะ เอ้ย เธอที่แล้วไปแล้ว ที่มันใส่คาเบตไปแล้ว มันคงไม่ตายช่อง มันคงไม่ตาย turn ถัดมาใช่ไหม หรือเปล่า ไม่รู้ ผมอยากวัดไปเลยอ่ะ จะได้รู้ไปเลยว่า จะรอดหรือเปล่า มา ต้องวัดอ่ะ จริง เพราะว่าฮิโตะโดนตีดอกละ 15,000 ใช่ไหม 15,000 สามครั้งก็ไม่ถึง 50,000 หรอกใช่ปะ แต่ถ้ามันไม่ตายใส่มาผมตายแน่ๆ ไม่เป็นไร มา วัดกัน สวยงามอย่างนั้นแหละเพื่อน ฮิโตะ 1,600,000 มึงตาย ตาย <laughs> ไปตายซะ นี่แล้วเรียบร้อยครับผม ผ่านจนได้นะทีมฟรีล้วนนะครับ 100% นะ ไม่ฟรีล้วนนี่หว่า ตัวจากกาชาด้วย SR เอโบตามาเกตะ 1 ตัวนะครับ โอ้โห กว่าจะผ่านแม่งเล่นมา10กว่ารอบพูดจริงเลยผมตัดไปหลายรอบมาก เล่นจนง่อม เล่นจนเหนื่อย เล่นทั้งคืนน่ะ ผมพูดเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปแยกรีวิวตัวละครของโกคูบูแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับทีมของ จักรวาลที่6 สายฟรีนะครับ ก็สามารถผ่านได้แต่ว่า สิ่งที่คุณต้องมีคือดวงอย่างยิ่ง ดวงต้องมีอย่างยิ่งเลยนะ ต้องวัดดวงจริงๆนะครับสำหรับทีมนี้ไม่งั้นไม่ผ่านนะครับนะก็ มันก็ผ่านได้แต่ว่าต้องมีดวงแค่นั้นแหละ มันก็คือผ่านได้ใช่ไหมล่ะสำหรับทีมฟรีก็ผ่านได้แต่ว่าต้องมีดวงนะ ก็ นั่นแหละนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเป็นคลิปรีวิวตัวละครของโกคูบูไคโอเคนนะครับ ก็ผมอัพมาแบบเหลือเหรียญสุดท้ายแหละนะเหลือแค่เหรียญลุงเหรียญเดียว ก็จะอัพเป็น EZA 140 ได้แล้ว นะครับ ซึ่งผมปลดมา 90% นะครับ ก็ขาดแค่ตัวเดียวก็จะปลดมาครบ 100% แต่ว่า คงหาได้คงไม่ได้หาเพิ่มที่ไหนจากได้ที่ได้ที่มันได้หรอกใช่ไหมล่ะ ก็เลยต้องรีวิวแบบ 90% ไปก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะผมสวัสดีครับ แม่งโคตรเหนื่อยเลยนะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเค